พี่ว่าพี่ผ่านมาทุกๆสถานการณ์แล้วนะบางทีคนบอกเลิกเจ็บปวดกว่านะเพราะอะไร บอกเลิกทั้งที่ยังรักอยู่ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนเงี้ย ทำไมไม่ทนอยู่ ทนอยู่ก็เจ็บไปอีกแบบนึงแต่ก็ยังได้เห็นหน้า ทำไมถึงเป็นฝ่ายบอกเลิกเขาทั้งที่เรายังรักอยู่รักก็รักแต่ว่ามันยังเจ็บปวดน้อยกว่าที่ยังเห็นหน้ากันแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นพี่ว่าจากกันเลยดีกว่าให้ยังเก็บความทรงจำความรักที่ยังอยู่ในใจอยู่ดีกว่าที่วันหนึ่งเราต้องเกลียดกันจริงๆอ่ะไม่อยากเจอหน้ากันจริงๆเขาเกลียดคนคนนั้นจริงๆพี่ว่าอันนั้นแย่ที่สุดละ ฉันเจ็บนะ แต่ ฉันก็ต้องไป
คนบอกลาจะปวดใจ แค่ไหน คนถูกทิ้งจะซึ้งใจ กว่าใช่ไหมใครจะรู้